เช่นเดียวกันครับ พยากรณ์เศรษฐกิจและธุรกิจมหาวิทยาลัยหอการค้าไทยนะครับ ก็ได้มีการประเมินคุณค่าการจับจ่ายต่ำสุดครับในรอบ 10 ปีเนื่องจาก COVID-19 ทำให้ประชาชนลดการเดินทางและก็การใช้จ่ายครับ ศูนย์พยากรณ์เศรษฐกิจและธุรกิจมหาวิทยาลัยหอการค้าไทยครับได้มีการสำรวจพฤติกรรมการใช้จ่ายของผู้บริโภคในช่วงเทศกาลปีใหม่ 2564 นะครับ โดยเขาได้สำรวจกลุ่มตัวอย่าง 1,223 ตัวอย่างครับ ก็พบว่าพฤติกรรมการจับจ่ายใช้สอยในช่วงปีใหม่เนี่ยนะครับ มีมูลค่าต่ำสุดในรอบ 10 ปีครับ ก็คืออยู่ที่ประมาณ 91,000 กว่าล้านบาท ลดลงร้อยละ 33.6 ครับ แล้วก็เป็นปีแรกที่มียอดใช้จ่ายต่ำกว่า 100,000 ล้านบาท ท่านผู้ช่วยศาสตราจารย์ธนวัฒน์พลวิชัยครับ อธิการบดีมหาวิทยาลัยหอการค้าไทย ท่านบอกว่าสาเหตุเนี่ยก็มาจากประชาชนเนี่ยมีความวิตกกังวลในเรื่องของเศรษฐกิจ แล้วก็การระบาดของ COVID-19 ร้อยละ 57.5 นะครับ มีการระบุว่าพักผ่อนอยู่กับบ้านมากขึ้น และร้อยละ 71 นะครับ ไม่มีแผนเดินทางในช่วงปีใหม่ ส่วนการใช้จ่ายการทำบุญเนี่ยก็ลดลงนะครับ โดยเฉพาะการท่องเที่ยว ซึ่งค่าใช้จ่ายปีนี้นะครับอยู่ที่ 9,876 บาทต่อคนนี่นะครับ ซึ่งปีก่อนเนี่ย
ค่ะ
15,000 กว่าบาทต่อคนนี่ต่างกันเยอะเลยนะ
ค่ะ อืมค่ะ
ส่วนกรณีที่รัฐบาลเนี่ยยังไม่ล็อกดาวน์ทั่วประเทศนะครับ แต่ใช้วิธีการแบ่งโซน แล้วก็ให้แต่ละจังหวัดเนี่ยพิจารณามาตรการที่เหมาะสมนะครับ ทางมหาวิทยาลัยหอการค้าไทยก็มีการสนับสนุนแนวคิดนี้นะครับ เพราะว่าจะลดผลกระทบทางเศรษฐกิจได้ ซึ่งความสูญเสียเนี่ยอาจจะมากถึง 7,000 ล้านบาทต่อวัน หรือเสียหายประมาณเดือนละ 200,000 ล้านบาทครับ ทั้งนี้ท่านอธิการบดีมหาวิทยาลัยหอการค้าไทยนะครับ ก็ยังเสนอให้รัฐบาลเนี่ยใช้มาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจอย่างต่อเนื่อง จนกว่าเศรษฐกิจจะฟื้นตัวนะครับ อย่างเช่น การขยายโครงการคนละครึ่งระยะที่ 3 นี่อันนี้ประชาชนเริ่มจะคุ้นเคยกันแล้วนะครับ คนละครึ่ง <laughs> แล้วก็สิ่งที่ประชาชนเนี่ยอยากจะให้รัฐบาลได้ดำเนินการในปี
เห็นด้วยค่ะ ดีเลยค่ะ
64 เนี่ยนั่นก็คือการป้องกันการระบาดของ COVID-19 การเมืองมีเสถียรภาพ และก็การดูแลค่าครองชีพให้เหมาะสมนั่นเองครับ